สวัสดีลูกค้าที่กำลังดูไลฟ์สดของเรานะคะ รุ่นที่โชว์อยู่นี้คือรหัส PL หนึ่งสามหก ให้ลูกค้าได้ชมนะคะ การออกแบบของเดรสรุ่นนี้ก็คืออกตรงเอวและบานตรงขาสร้างความรู้สึกให้ดูเหมือนหุ่นจะเล็กลง และทำให้สัดส่วนดูดีขึ้น รุ่นนี้จะมีสีเดียวเท่านั้น เป็นสีที่เรากำลังใส่อยู่ค่ะ สีดำและมีลายดอกไม้สีเหลือง บนพื้นสีดำแต่ก็ยังมีจุดเด่นทำให้คนที่สวมใส่ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วโทนสีดำเป็นโทนสีที่ทำให้อำพรางหุ่นได้ดีที่สุด ใช่ไหมคะ ช่วงบริเวณคอของเดรสเราชอบมากเลยค่ะ ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าคอเป็นคอรูปหัวใจตัดทรงขึ้นและมีจุดหยดน้ำติดกับหินเม็ดใหญ่ ตัดเย็บด้วยมือไม่ใช่งานติดกาวนะ เมื่อสั่งซื้อสินค้าคุณลูกค้าสามารถตรวจสอบสินค้าได้ค่ะ โดยวัสดุผ้าเดรสของเรารุ่นนี้ เป็นผ้ายืดตะข่ายพรีเมียมและสองชั้น ยืดหยุ่นสี่ทิศทาง ชั้นซับในก็จะยาวเกือบกับชั้นชั้นนอกเลยทำให้เวลาคุณลูกค้าสวมใส่จะดูไม่โป๊ค่ะชายกระโปรงเบาพลิ้วไหวเมื่อเวลาสวมใส่ทำให้เวลาเดินรู้สึกอ่อนโยนและหุ่นดี สั่งซื้อทันทีสำหรับเดรสรุ่น PL หนึ่งสามหก พร้อมเบอร์โทรศัพท์ ทางเราจะจัดการออเดอร์ให้ถึงบ้านนะคะ